ก็มีแมวตัวหนึ่งมานั่งอยู่หน้าบ้าน เขาน่าสงสาร และแม่ก็แค่เอาอาหารมาให้เขากิน เพราะเขาผอมมาก เขาน่าสงสาร แล้วยุงก็กัดเขา แล้วทำไมโฮโนต้องไม่พอใจด้วยอะลูก หืม แล้วทำไมต้องงอนแม่ด้วยอะลูก หืม ก็เขาน่าสงสาร แล้วโฮโนอ่ะ กินทิ้งกินขว้าง อันนั้นก็ไม่กิน อันนี้ก็ไม่กิน ก็แบ่งให้เขากินหน่อยได้ไหมล่ะ ฮะ ทำไมไม่สนใจแม่เลย สนใจเปล่า เอ้า ก็รู้ ก็รู้นี่ ก็แม่ก็แค่บอกว่า ก็ให้เขากินหน่อย ใช่ปะ แล้วโฮโนจะหวงทำไม แล้วโฮโนจะมางอนแม่ทำไม ไม่เข้าใจ เออ ดีกันนะ ดีกันไหม ดีกันไหม โอ้ ดีกันแล้วเหรอ ดีกันแล้ว ดีกันแล้ว